พ่อหวัดดีครับพ่อ
ครับ
พ่อหมานหลายบ่พ่อ
โอ้ย บ่อยากเว้าเด้อ พ่อเฮฮางวดนี้
บุ้ย
เจ้ามือเขาบ่ขายให้ บ่ได้จักบาทเลย
บ่ ห่วย แล้วว่ามันรวยบ่แม่นตัวนี้
โอ้ย คันมันขายให้มันก็รวยเลยเนาะ
ครับ เป็นจังได๋ ได้เฮ็ดไว้ไปลาว
เฮ็ดไว้แล้วนี่พ่อเฮฮา
เฮ็ดแล้ว เฮ็ด
มันบ่ยากเลยคันออกมา
ครับ เฮ็ดไว้แล้วก็สิได้โลดบ่ คือจังได๋
ได้ อันแม่รัฐมานี่ได้บ่ล่ะ
ลาวก็บ่ซื้อคือกัน ลาวว่าสิซื้อ ซื้อ แต่ว่าฮอดมื้อบ่ซื้อว่าซั่น
โอ้ย นี่ล่ะ คือจังเอฟซีว่าล่ะ อยู่ทางไหนล่ะ อยู่ทางไหน กาฬสินธุ์โทรมาว่า โอ้ย เข้าหมดเนาะ พ่อทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าบ่ได้ซื้อว่าซั่น
ครับผม
เออ แต่ซื้องวดมันบ่ถืกพุ้นล่ะซั่นดอก
ครับ
อันนั้น ถ้าเลขมันเข้าแล้วกันรีบตัดเอาแน่ซั่นดอก
ครับผม
มันก็เป็นช่วงเป็นช่วงอยู่เนาะพ่อเฮฮา
ครับ มันก็มีช่วง สิมีช่วงหลุดอยู่ดีเนาะพ่อเนาะ
ว้าย บ่ ผมบ่ประมาทเด้ แนวมันก็ออกได้ทุกหน้าเด้
ครับผม
เกิดมาดีๆ แล้วเสียนว่าหลุดจัดปัดหมดเนี่ย
ครับ
นั่นล่ะ งวดนี้ก็เฮ็ดไว้อีกคือเก่าล่ะพ่อเฮฮา
ฮะ ว่าจังได๋ก็พ่อ
งวดนี้ก็เฮ็ดไว้อีกแล้วล่ะ แต่เนาะเฮ็ดไว้แล้ว
ครับ โอ้ แม่นอยู่พ่อ นับงวด จักงวดแล้วพ่อ
โอ้ย ถ้าปล่อยพ่อเฮฮาไปตั้งแต่ 63 พุ้นเนาะ
ครับผม
เท่าปานนี้ล่ะ
เท่าปานนี้แล้วแม่นอยู่อีหลีเหรอพ่อ
นั่นล่ะ มื้อนี้ผมพ่อเฮฮาจะเอาเลยบ่นี่
เอาเลยครับผม
เอาเลยครับ ใส่มันโลด
ครับ มีวิ่งบ่พ่อ คือใส่จับคู่เลย
มีวิ่งคือเก่าล่ะ
ครับ
วิ่งไอ้ 4 กับ 5 เด้อ
วิ่ง 4 กับ 5 วิ่ง 4 วิ่ง 5 เนาะพ่อ
เออ
จับคู่บ่านี่พ่อ
จับคู่นั่น มันสิมี 45 42
45 42
49
49
แบบนี้ก็ 51 52
51 52
56
56
เออ 84 85 86
84 85 86 ครับ เก้าคู่เนาะพ่อ
เออ เก้าคู่คือเก่าละพ่อเฮฮา
เก้าคู่นะครับ ตัวเน้นเดี๋ยวพ่อบาดนี้
ตัวเน้นมี 45 42
45 42 ครับ
51 56
51 56 นะครับ พ่อมั่นใจบ่พ่อ
มั่นใจส่ำเก่าแม่พ่อเฮฮา
ส่ำเก่า เอาเบอร์โทรพ่อบาดนี้
เบอร์โทรอิหยังเนาะ บ่ได้ไปเบิ่งข้างใน ผมจำบ่ได้คือกันนี่พ่อเฮฮา
ผมก็เขียนแล้วอยู่ไสบุบาดนี่
เออ
เดี๋ยวผมกำลัง 065 ให้พ่อ
เออ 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 065 นั่นล่ะ
065 356
เออ 356 63 63 834 นั่นล่ะ
356 มันสิค่อยแวบขึ้นมาแต่ละบาท ช่วงโทรนี่ 356 3834
เออ นั่นล่ะ
3834 เอาหาพี่น้องเอฟซีอยากโทรหา โทรให้กำลังใจพ่อ โทรนำชากาแฟก็โทรตรงไปหาพ่อเลยเด้อ บ่ได้ผ่านพ่อเฮฮาก็แล้วกัน ตรงไปหาพ่อเลย พ่อวาปีเลยนะครับ พ่อเฮฮาก็บ่ซื้อเลข ผมก็บ่ซื้อเลขเด้พ่อ ผมบ่ซื้อ คันซื้อพาหมู่แปรเลย
แม่นนี่ ผมซื้อบ่ได้อีหลี พ่อเฮฮา งวดนี้
ครับ
งวดนี้ก็สิซื้อบ่ได้อีกคือเก่า เพราะว่าเขาบ่
ครับ อ้าว สำหรับแนวทางตำลาวพ่อวาปีเด่นมาแล้วนะครับ มื้อวันจันทร์ที่ผ่านมาเข้าบนเข้าล่างครับ 7117 3773 นะ พี่น้องอย่าลืมกลับตัวเลขก็แล้วกันเนาะพ่อเนาะ
แม่น
นะครับ วิ่งรูดไปที่ 4 กับ 5 จับคู่ 45 42 49 บ่ โอ้ แม่นบ่ล่ะพ่อ 42 49 51 52 56 84 85 86 เด่นเน้นหนักไปที่ 45 42 51 56 แม่นบ่พ่อ ครบบ่ที่ตัวเน้น
แม่น ครบ ครบ
ครบเนาะพ่อเนาะ
เออ
นะครับ อ้าว แม่นแม่นก็แล้วกันสำหรับพ่อวาปี มาอยู่กับช่องพ่อ
โอ้ แม่รัตมานี่
ฮะ ว่างได้ก็พ่อ
แม่รัตมานี่ไปทางไหนแต่เนาะ
แม่รัตมานี่เล่าว่าอัดให้แน่ว่าซั่น ไปอาบน้ำก่อนว่าซั่นเด้ ก็เลยอัดอยู่นำกันนี่ละ โทรศัพท์เรา
เออ
โอ้ ว่าสิซื้อนำลาวเทิงย่านนั่นเลขลาวบ่เข้าว่าซั่น เพราะว่าคันซื้อมันไปขัดดวง ขัดดวงเอฟซี
จังว่าบ่ได้ปล่อยให้แต่น้องเบลนั่นล่ะ พ่อเฮฮา
ครับ น้องเบลลาวว่ายกไม้พ่อโลด คันเป็นลาวว่าซั่น เบลเฮ็ดบ่ไหวมันเมียว่าซั่นเด้
เออ
ก็เลยยกไม้พ่อเฮฮาเป็นผู้ทำรายการในส่วนของตำลาวแม่พ่อ
ครับ ครับ
ขอบคุณพ่อหลายๆ ครับ พ่อครับ จะให้แนวทางมาเด้อพ่อ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับ สวัสดีพ่อเฮฮา
ครับ นี่แหละครับ สำหรับแนวทางตำลาวพ่อวาปีนะครับผม วิ่งไปที่ 4 กับ 5 จับคู่ 45 42 49 51 52 56 84 85 86 นะครับ เก้าคู่เก้าหางเลือกเอา มักเอา มักตัวใดนะครับ จับตัวให้ถืก คันบ่เอาหมดมันจะพลาดได้ เอฟซีนะครับ หาผู้ลงทุนเนาะ สำหรับผู้ลงทุนก็เบิ่งไปซื่อนะครับ มาเบิ่งซื่อๆ นี่ก็ได้นะครับผม เพื่อให้กำลังใจผู้เพิ่นให้ แล้วก็ผู้เจ้าของช่องนำแน่นะครับ แล้วก็ 2 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มโดยประมาณนะครับ ไปเบิ่งพ่อเฮฮาไลฟ์สดว่าอาจารย์ใดจะเข้า อาจารย์ใดจะเด็ดนะครับผม เอา ท้ายคลิปแล้วพี่น้องโชคหมานกันครับ สวัสดีครับผม